ภิกษุถูกฝึกให้รักสันโดษ ห้ามฟังเพลง ห้ามดูโทรทัศน์ มีสมบัติน้อยชิ้น บำเพ็ญพรหมจรรย์ และฉันภัตตาหารเพียงวันละมื้อ ความไม่คุ้นชินต่อความเข้มงวด ภิกษุหลายรูปทนไม่ไหวจนต้องลาสิกขา การฉันเป็นการยั้งอัตภาพให้เป็นไปวันต่อวันเท่านั้น ไม่ได้ฉันเพื่อสะสม หรือฉันเพราะความอร็ดอร่อย ยิ่งไปกว่านั้น ภิกษุต้องฉันอาหารทุกประเภทโดยไม่มีสิทธิ์เลือก ทุกอย่างถูกเทคลุกเคล้ารวมกันในบาตร การฉันอาหารลักษณะนี้เป็นหลักปฏิบัติข้อหนึ่งของธุดงควัตร
ราคันตุสัมพเทวตา
พระอินทธโมเล่าให้ฟังว่า
สา นุภาเวนะสดาโสที
ทุกกิจกรรมในวัด เป็นไปเพื่อลดความอยาก
ต โยสุขีทีฆายุโกภวะ
เราต้องทำลายความรู้สึกยินดี
อภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน
ฉันอะไรก็ได้ เป็นอยู่อย่างง่าย มีมากก็ได้
จตารโอธรรมาวัฏันติ
มีน้อยก็ได้ อร่อยก็ได้
อายุวันโนสุขัง
ไม่อร่อยก็ได้
พลัง
แล้วการฉันคลุกเคล้ารวมกันทำให้รู้สึกว่า แต่ก่อนเป็นขนมน่ากิน ปรุงแต่งอย่างประณีต แต่เมื่อมาคลุกเคล้ารวมกันแล้วทิ้งสภาพเดิม ไม่เหลือความน่ากินน่าอร่อย